สวัสดีค่ะ มะนาวฮอนด้านะคะ ตอนนี้นะคะนาวอยู่ข้างในรถ HondaJazz รุ่น Rs นะคะ รุ่น Rs เนาะ แน่นอนค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวมะนาวจะมาแนะนำนะคะ วิธีการใช้งานรถนะคะ เอ่อของ HondaJazz เนาะรุ่น Rs นะคะ ก็คืออย่างที่ ทราบกันเนาะก็คือถ้าในรุ่น Rs เนี่ยก็คือเหมือนรุ่นท็อปแหละ แต่เขาก็จะมีท็อปกว่าก็คือเป็น Rs Plus นะคะอ่ะในส่วนของราคานะคะ ราคาของ HondaJazz รุ่น Rs เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ถ้าเป็นสีขาวมุกก็บวกค่าสี หนึ่งหมื่น นะคะ สีดำบวกค่าสี หกพัน สีเทา สีบรอนซ์เงินนะคะ ไม่บวกค่าสีเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากนะคะอ่ะคือคันนี้มะนาวสตาร์ทรถไว้แล้วเนาะก็ปกติก็กดปุ่มสตาร์ทก่อนนะคะ ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าสตาร์ทออกมาแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ มาตรวัดเรืองแสงเนาะสีฟ้านะคะ พร้อมกับจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะคะ อยู่ด้านขวามือตรงนี้นะคะ คันนี้นะคะมะนาวยังไม่ได้ปรับนาฬิกานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะตั้งค่าไปพร้อมกัน โอเคค่ะ เช่นเคยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของก้านมาตรวัดตรงนี้นะคะ ก็เวลาที่เราจะปรับนะคะ นาฬิกาก็ให้มาปรับตรงนี้เนาะ โดยใช้วิธีการกดนะคะ กดไปจนกว่าตัวเลขจะกระพริบเนาะแล้วก็อย่างที่มะนาวเคยแจ้งไปนะคะ คลิปก่อนๆหน้านี้ก็คือถ้าแบบว่าเราอยากให้ปรับเป็น ยี่สิบสี่นาฬิกา ให้เรากดค้างไว้นะคะ เขาก็จะเปลี่ยนให้ โอเคค่ะ เราก็ใช้หลักการหมุนนะคะ หมุน โอเค เดี๋ยวมะนาวขออนุญาตปรับนาฬิกาแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ มะนาวตั้งค่าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของนาฬิกาเนาะ เลขเจ็ดค่ะ เลขกิโลรวมนะคะก็เหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของทริปเนาะ ก็จะมีทริป A และทริป N แล้วก็สามารถตั้งค่า reset trip ได้นะคะ โดยการกดค้างไว้เนาะ ก็จะขึ้นเป็นศูนย์ศูนย์เลยนะคะ Range นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของถ้าน้ำมันรถเราเนี่ยมีเหลืออยู่เท่านี้อะค่ะ เนี่ยมีอยู่ประมาณสามขีดเนาะ ก็สามารถวิ่งได้ถึงหกสิบสามกิโลเลยนะคะ เราก็สามารถแบบว่าดูได้นะคะว่า น้ำมันเหลือเท่านี้วิ่งไปได้อีกกี่กิโลนะคะ เอ วี จี ค่าเฉลี่ยนะคะ เวลาที่เราขับเนาะ เราก็สามารถกดดูได้นะว่า ตอนนี้กินน้ำมันเราไปกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ นะคะ ถ้าเราจะกด reset นะคะ ให้กดค้างไว้เขาก็จะขึ้นเป็นศูนย์ศูนย์ ก็นับหนึ่งใหม่กันนะคะ อ่า สามสิบเอ็ด อุณหภูมิภายนอกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของระดับนะคะ น้ำมันที่มีอยู่ในถังเนาะ ระดับน้ำมันที่มีอยู่ในถังนั่นเองแล้วก็ตรงรูปนะคะ รูปถังน้ำมันตรงนี้ แล้วก็มีลูกศรชี้ไปด้านซ้ายก็คือถังน้ำมันเราอยู่ด้านซ้ายของรถยนต์นะคะ อ่า แล้วก็สัญลักษณ์ที่เตือนสีแดงๆตรงนี้ก็คือมะนาวดึงเบรกมือไว้อยู่เนาะแล้วก็ไม่ได้คาด belt ของรถยนต์นั่นเอง ตรงนี้นะคะที่ขึ้นสัญลักษณ์เตือน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวัดความเร็วของรถยนต์นะคะ วัดรอบของรถยนต์นั่นเอง แล้วก็สัญลักษณ์ตัว P ก็คือตำแหน่งเกียร์นะคะ ถ้าเราปรับเปลี่ยนเกียร์ก็สามารถดูได้จาก ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนอักษรตามเกียร์ที่เราเปลี่ยนนั่นเอง แล้วก็ความพิเศษที่เพิ่มเติมมานะคะในรุ่น RS เนาะก็จะมี Paddle Shift นะคะ สามารถปรับเกียร์ได้ถึง เจ็ด speed เลยตรงนี้นะคะ สามารถบวกสามารถลบได้นะคะ แต่เราต้องเลื่อน คันโยกเกียร์ไปที่ตัว S นะคะ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยเลย แล้วก็รุ่นนี้ที่มีเพิ่มเติมมาแล้วนะคะ จากโรงงานก็คือไฟตัดหมอกนั่นเองนะคะ สามารถเปิดสวิตช์ได้ที่ก้านไฟสวิตช์ตรงนี้นะคะ ก็เปิดไฟตัดหมอกนะคะ ใช้วิธีการหมุนนะ แล้วก็อย่าลืมเปิดไฟหรี่นะคะ ตรงนี้เนาะไฟตัดหมอกเราก็จะเปิด เปิดให้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราจะเปิดไฟด้านหน้ารถนะคะ ก็หมุนอีกแป๊บหนึ่ง โอเค ไม่ยากเลยเนาะ ถ้าเราจะเปิดไฟสูงก็ผลักออกไปนะคะ อ๋อ แล้วก็ในรุ่น RS นะคะ แล้วก็ RS Plus เนาะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีไฟ Daylight มาให้แล้วเรียบร้อย มาจากโรงงานนะคะ มีมาให้แล้วจากโรงงาน เขียนถัดมาในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงเนาะ อยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ แล้วก็ส่วนด้านขวามือตรงนี้จะเป็นปุ่ม Cruise Control นะคะ ล็อกความเร็วของรถยนต์นั่นเอง เมื่อเรากดเปิดระบบนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ เนี่ยค่ะ สีเขียวๆขึ้นคำว่า Cruise Main ตรงนี้เนาะ นะคะ ก็เป็นการล็อกความเร็วของรถยนต์นะคะ เอ่อ ถ้าแบบว่าเราขับไปบนถนนที่มันโล่งๆหน่อยนะคะ ก็อยากล็อกความเร็วแบบว่าขี้เกียจขับละ ฉันเมื่อย ฉันขับมานานแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ล็อกความเร็วได้ตั้งแต่ หกสิบ กิโลเมตรขึ้นไปนะ วิธีการง่ายๆค่ะ เราก็เหยียบคันเร่งไป สมมติว่าเราอยากแบบว่าล็อกไว้สักที่ หนึ่งร้อย นะคะ ก็เหยียบ เหยียบทำความเร็วไปนะคะ ที่ หนึ่งร้อย แล้วก็กดคำว่าเซตตรงนี้นะคะ ปุ่มคำว่าเซตตรงนี้เนาะ นะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากเพิ่มความเร็วนะคะ สามารถกดเพิ่มได้ หรือว่าอยากลดความเร็วก็กดลดได้นะคะ ถ้าเราแบบว่าอ่ะไม่อยากใช้ระบบนี้แล้วนะคะ ก็กด cancel ก็จะเป็นการยกเลิกระบบเพียงชั่วคราวนะคะ แล้วก็หรือว่าจะแตะเบรกก็ได้ แตะเบรกก็จะเป็นการยกเลิกการล็อกเมื่อกี้นะคะ เพียงชั่วคราวเท่านั้นนะ แต่ถ้าเราแบบ โอเคไม่อยากใช้ระบบนี้แล้วนะคะ ให้ กดที่คำว่า cruise นะคะ ก็จะหายไปจากที่มาตรวัดเนาะคำว่า cruise main ก็จะหายไป ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเนาะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มรับสายวางสายนะคะ ระบบสั่งการด้วยเสียง Siri เนาะ ก็ถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ หรือว่า เชื่อมต่อ Apple CarPlay เนาะ ก็สามารถรับสายวางสายนะคะ ได้จากที่พวงมาลัยเลย ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถบีบแตรได้เนาะ โอเค มาดูในส่วนของฝั่งประตูด้านคนขับนะคะ ก็มีปุ่มพับไฟฟ้าให้นะคะ พอเรากดปุ๊บกระจกเราก็จะพับเข้ามาให้อัตโนมัตินะคะ กดอีกทีนึงกระจกเราก็จะกางออกให้ นะแล้วก็ปุ่มตรงนี้จะเป็นในส่วนของการปรับกระจกด้านซ้ายด้านขวานะคะ ปรับเสร็จดันมาไว้ตรงกลางนะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะที่ปรับซ้ายขวาบนล่างนะคะ ปรับไฟฟ้านั่นเอง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มล็อกกระจกนะคะ ทั้งสี่บาน ระบบ central lock นะคะ ล็อกรถเนาะ ปลดล็อกรถ แล้วก็ตรงนี้เราก็สามารถควบคุมกระจกได้ทั้งสี่บานเลย แล้วก็ปุ่มสีเขียวๆตรงนี้นะคะ ปุ่ม Econ เนาะ ก็จะช่วยการลด การใช้พลังงานที่สิ้นเปลืองเนาะของรถยนต์ก็แนะนำว่าเอาไว้ใช้กรณีที่เราขับอยู่ในเมืองนะคะ ถ้าเราขับออกไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ทำความเร็วไม่ต้องใช้ระบบนี้นะคะ ถ้าเรากดปุ๊บ ก็จะมี รูปใบไม้นะคะ ขึ้นที่มาตรวัดนั่นเอง ถ้าไม่ใช้ก็กดอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของปุ่มนี้จะเป็น ระบบ วี เอส เอ นะคะ ที่ช่วยควบคุมการทรงตัวของรถยนต์นะคะ ขณะเข้าโค้งเนาะ ระบบนี้จะทำงานอัตโนมัตินะคะ เราไม่ต้องไปกดหรือไปเปิดระบบ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ขึ้นเป็นรูปแบบรถเฉยๆหน่อย แล้วก็มีคำว่า off นี่แนะนำให้ขับรถช้าๆนะคะ แล้วก็เข้ามาที่ศูนย์บริการเพื่อเช็คระบบนะคะ แล้วก็ด้านล่างฝั่งนี้จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ด้านล่างสุดตรงนี้ก็เป็นที่เปิดฝากระโปรงรถด้านหน้านะคะ ถัดมานะคะในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอใหม่แล้วนะที่รองรับ Apple CarPlay นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะถ้าเราใช้ โทรศัพท์ iPhone นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ เนี่ยค่ะผ่าน ยู เอส บี ช่องนี้นะคะ ถ้าช่องนี้ก็จะเป็นการชาร์จไฟปกติเนาะ แล้วก็ช่องตรงนี้จะเป็นช่องจ่ายไฟสำรองนะคะ ถ้าเรามีตัวนำในส่วนของ ยู เอส บี ก็สามารถเสียบแล้วก็เชื่อมต่อได้เลยเนาะ กรณีแบบว่าชาร์จหลายๆเครื่องนะคะ อ่ะเมื่อเราเสียบในส่วนของเอ่อสาย ยู เอส บี ของ iPhone เข้าไปแล้วนะคะ หน้าจอตรงนี้เขาก็จะจำลองในส่วนของเอ่อระบบของพวกแอปต่างๆอะค่ะ เหมือนในมือถือเลย ถามว่า Android ใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าออกรถใจเราจะต้องไปซื้อโทรศัพท์ iPhone นะ ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ถัดมาในส่วนของเอ่อ คอนโซลแอร์นะคะ แผงแผงเอ่อแผงของแอร์เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าทัชสกรีนเหมือนกันระบบสัมผัสนั่นเอง แล้วก็มีในส่วนของระบบ Air Auto ด้วยนะคะ ก็คือจะจับจากอุณหภูมิข้างนอกเนาะว่าร้อนขนาดไหน เขาก็จะปรับข้างในให้เย็นขนาดนั้นเช่นเดียวกัน นะคะ แต่ถ้าเราสะดวกปรับเองก็สามารถทัชสกรีนได้เลยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของปรับ เนี่ยค่ะความแรงของ ของพัดลมแอร์เนาะ แต่ถ้าในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปรับอุณหภูมินะคะ ก็โหมดต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถทัชสกรีนได้เลยใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีในส่วนของตำแหน่งเนาะช่องเก็บของตรงนี้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้อีกสองตำแหน่งข้างหน้านะคะอ่าในส่วนของกุญแจนะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะ หน้าตาแบบนี้ ในวันรับรถนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสองดอกนะคะ ก็ให้เลือกใช้ดอกใดดอกหนึ่งเนาะ จะใช้รวมกันสองดอกนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวรถจะไม่ล็อกนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์นะคะ ก็มีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ S นะคะ อย่างที่มะนาวแจ้งต้องใส่ตำแหน่งเกียร์ S นะคะ ถึงจะสามารถใช้ระบบ อ่า Paddle Shift ได้นะคะ ก็คือปรับเกียร์ที่พวงมาลัยนั่นเอง อ่า เบรกมือนะคะ ก็จะมีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีพนักเท้าแขนด้านหน้า ในรุ่น อาร์ เอส นะคะ เขาจะมีพนักเท้าแขนด้านหน้าตรงนี้ให้ด้วย แต่ตรง อ่า แต่มะนาวแจ้งก่อนนะว่าคันนี้ค่ะ ลูกค้ามะนาวนะ มีการเปลี่ยนในส่วนของเบาะนะคะ เบาะเดิมเนี่ยเขาเป็นเบาะผ้าค่ะ แล้วเขาก็เปลี่ยนนะคะ เป็นเบาะดำด้ายสีแดงแบบนี้เลย เปลี่ยนเบาะไม่พอนะคะ เปลี่ยนแผงด้านข้างประตูให้ด้วยนะคะ ทั้งสี่บานเลย รวมไปถึงพนักเท้าแขนตรงนี้นะคะ ก็ทำเป็นหนังให้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็สามารถเก็บของตรงนี้ได้เยอะเลย ใส่ iPhone iPad ใส่ของ ใส่ตังอะไรก็ว่ากันไป ด้านหลังค่ะ ตรงนี้ อ่า เบาะหลังก็ทำให้แล้วเรียบร้อย มีการรับประกันให้ด้วยนะคะ ตำแหน่งราวมือจับหนึ่ง สอง สาม โอเค ในรุ่น Jazz อาร์ เอส นะคะ มีราวมือจับเนี่ยอยู่สามตำแหน่งด้วยกัน ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของรถด้านหน้านั่นเองนะคะ แล้วก็ในรุ่น อาร์ เอส เนาะที่ต่างจาก อาร์ เอส Plus นะคะ ก็คือ เขาจะมี Airbag นะคะ ด้วยกันสองตำแหน่งเนาะ แต่ถ้าเป็น อาร์ เอส Plus เนี่ยจะมีถึงหกตำแหน่งเลย ก็คือมีคู่หน้ามีบานด้านข้างนะคะ มีไฟด้านหน้าด้วย สามารถกดอย่างนี้ได้เลยนะคะ เขาก็เปิดให้ นี่ก็เป็นกระจกมองหลังเนาะ ใช้งานง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับ Jazz อาร์ เอส เนาะก็น่าซื้อน่าใช้เหมือนกัน เพราะไฟหน้าก็เลิศอยู่นะ เป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ข้างในก็เลิศ เพราะว่าชอบตรงในส่วนของหน้าจอทัชสกรีน แผงแอร์ก็ทัชสกรีนนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปเนาะ แล้วก็สนใจอยากที่จะออกรถแจ๊สนะคะ หรือว่ารถ Honda รุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถทักสอบถามเราเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ ลิงก์จะอยู่ด้านล่างคลิปเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ